ต่อไปครูก้องจะพูดถึงค่าของฟังก์ชัน ค่าของฟังก์ชันคืออะไรยังไม่ต้องสนใจมาดูนี้ก่อนอ้าวเออนะมามามา ถ้าครูก้องเขียนอย่างนี้ครับ ถ้าครูก้องบอกว่าระหว่าง x กับ y นั้น มีฟังก์ชันระหว่างการเป็นฟังก์ชัน f แล้วครูก้องบอกว่าฟังก์ชัน f ระหว่าง x กับ y คือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ครูก้องเขียนอีกรูปหนึ่งได้ว่าไงนะครับ y เท่ากับ fx เนี่ย f เป็นฟังก์ชันระหว่าง x กับ y ก็คือ y เท่ากับ fx ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง โอเคนะคะ เอาละ ครูก้องเขียนว่า ถ้า x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับเท่าไหร่ครับ หรือว่าแทน x เป็นหนึ่งใช่ไหม หรือว่าแทน x เป็นหนึ่งนั่นคืออะไรครับสองคูณหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับสาม นั่นคือถ้า x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับสาม ครูก้องพูดอีกแบบได้ว่า y เท่ากับสามขณะอะไรครับ y เท่ากับสามขณะอะไรครับ ขณะ x เท่ากับหนึ่ง ค่า y คือค่าของฟังก์ชัน เน้นนิดนึงนะครับ ค่าของ y คือค่า ของฟังก์ชัน งั้นตรงนี้เนี่ย ครูก้องจะพูดอีกคำหนึ่งได้ว่าอะไรครับ ค่าของฟังก์ชันเท่ากับสามขณะที่ x เท่ากับหนึ่ง ค่าของฟังก์ชันเท่ากับสามขณะที่ x เท่ากับหนึ่ง ค่าของฟังก์ชัน ขณะ x เท่ากับหนึ่งเขียนอย่างนี้ครับ ดูก่อนนะตอนนี้ครูก้องพูดถึงค่าของฟังก์ชันซึ่งมีค่าเท่ากับสามตอนอะไรครับ ตอนที่ x เท่ากับหนึ่ง นะครับ งั้นตรงนี้ครูก้องพูดได้ว่าค่าของฟังก์ชันขณะ x เท่ากับหนึ่ง คือสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูลบนี่ออกดีกว่าครูก้องล้อมกรอบอย่างนี้ดีกว่า ล้อมกรอบใหม่ ค่าของฟังก์ชัน ครูก้อง ครูก้องอ่ะหนูเขียนไปแล้วเออครูก้องขอโทษเอามาเลือกแก้ใหม่จะเอาซ้ายหรือขวาคะเลือกได้เลยนะค่าของฟังก์ชันขณะอะไรครับ ขณะ x เท่ากับหนึ่ง คืออะไรครับ คือสาม คือ y เท่ากับสามขณะ x เท่ากับหนึ่งเนี่ยเราพูดเป็นภาษาคณิตศาสตร์ในในในเชิงฟังก์ชันว่าค่าของฟังก์ชันขณะ x เท่ากับหนึ่งคือสาม ไอ้ค่าของฟังก์ชันขณะ x เท่ากับหนึ่งเราใช้สัญลักษณ์นี้ครับ อาจารย์ทำไมมาหลายขั้นจังจบแล้ว ค่าของฟังก์ชันขณะ x เท่ากับหนึ่งเราใช้ f หนึ่ง ถัดนะครับ ไอ้ตัวที่อยู่ข้างในคือ x นะครับ ในที่นี้คือค่าของฟังก์ชันขณะ x เท่ากับหนึ่งเราใช้ f หนึ่ง งั้นค่าของฟังก์ชันขณะ x เท่ากับหนึ่งคือสามครูก้องจะใช้ตัวนี้ ขณะค่าของฟังก์ชันขณะ x เท่ากับหนึ่งคือสามคือ f หนึ่ง เท่ากับสาม เชิญเลคเชอร์ครับครับ นั่นคือถ้าครูก้องเขียน fx เมื่อกี้เท่ากับเท่าไหร่นะ fx เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสาม ใช่ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ถ้าครูก้องอยากหาค่าของฟังก์ชันหรือค่า y ขณะ x เท่ากับสองครูก้องเขียนว่าไงครับ f สอง ถูกไหม f สอง ในที่นี้คืออะไรครับเนี่ยขอเป็นภาษานิดนึงตกลงภาษาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปได้แล้ว ค่าของฟังก์ชันหรือค่าของอะไรครับค่าของ y หรือค่าของฟังก์ชันขณะอะไรครับขณะ x เท่ากับสอง หนูทำไมครับหนูก็แทน x ด้วยอะไรครับ ด้วยสองถูกไหมครับหนูแทน x ในสัญลักษณ์ของ fx เนี่ยด้วยสอง เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆนักคณิตศาสตร์ก็เลยสร้างเทคนิค หรือขั้นตอนการสื่อสารอย่างนี้ขึ้นมาคือหนูแทน x ด้วยสองทางขวาหนูก็แทน x ด้วยสอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้า ทันนะครับ ทันนะ เอาเอาอีก ถ้า f fa ล่ะ fa แปลว่าอะไรครับ ค่าของ y หรือค่าของฟังก์ชันก็ได้ขณะอะไรครับ ขณะ x เท่ากับอะไรครับ ขณะ x เท่ากับ a ใช่ไหม เท่ากับเท่าไหร่ครับ ในที่นี้หนูทำยังไงครับหนูแทน x ด้วยอะไรลงไปครับด้วย a งั้นทางขวาทุกๆที่ที่เป็น x หนูแทนด้วยอะไรครับ ด้วย a ก็กลายเป็นต้องดูสมการแม่นะ สองคูณเปลี่ยน x เป็น a โอเคไหมครับ เอาอีก เอาอีกเอาอีก งั้นถ้าครูก้อง ให้หนูหา f สี่เหลี่ยมล่ะ f สี่เหลี่ยมคืออะไรครับ ค่าของ y ขณะ x เท่ากับสี่เหลี่ยม หายังไงครับ หนูแทนทุกๆที่ที่เป็น x ด้วยอะไรครับ สี่เหลี่ยมงั้นในที่นี้กลายเป็นสองสี่เหลี่ยมบวกหนึ่ง โอเคไหม ขออีกหน้าหนึ่ง F x เท่ากับเท่าไหร่นะ สอง x อะไรครับบวกหนึ่ง ครูก้องต้องการให้หนูหา f วงเล็บ x ลบสามครับ ในที่นี้ f วงเล็บ x ลบสามคืออะไรครับค่าของ y ขณะ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x ลบสาม หนูทำยังไงครับ ทุกที่ที่เป็น x หนูแทนด้วยอะไรครับ x ลบสามโอเคไหมครับทุกที่ที่เป็น x หนูแทนด้วย x ลบสามงั้นตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองคูณกับอะไรครับ แทน x ด้วย x ลบสามถูกไหมครับแล้วก็บวกอะไรครับ บวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง x ลบหกบวกหนึ่งเท่ากับ สอง x ลบห้า ได้หรือยัง ยากไหม ไม่ยากนะครับ ข้อที่ หก หน้า เจ็ดสิบเก้า โจทย์ให้มาว่า f x เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับห้า จงหา f หนึ่ง ครับ f หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับห้าเพราะอะไรครับเพราะในนี้นี่เป็นฟังก์ชันค่าคงตัวทางขวามี x ให้แทนไหมครับ ไม่มี งั้นหนูแทนหนูให้หาค่า y ตอนที่ x เป็นใดๆก็ตามก็ยังเท่ากับห้าเพราะทางขวาไม่มีตัวแปร x แสดงว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันค่าคงตัว งั้นกูก้องถามต่ออีก งั้น f ลบสามเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ ห้า ถูกไหมครับ หนูงงไหมคะ ไม่งงนะเพราะว่าอะไรอ่ะถ้าหนูดูในเชิงของภาพสัญลักษณ์ทางขวาไม่มี x ให้แทนถูกไหมครับงั้น x เป็นอะไรก็ไม่มีทางให้แทนทางขวามันก็ยังห้าเท่าเดิมตลอดอย่างนี้เรียกว่าฟังก์ชันค่าคงตัว เรียกว่าฟังก์ชันคงตัว ต่อครับ หา f ศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ ห้าถูกไหมครับต่อไปหาอะไรอีกครับฮัลโหลฮัลโหลหา f สี่เหลี่ยม f สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ครับก็เท่ากับห้า ดูข้อ ที่เจ็ดหน้าแปดสิบครับ ข้อให้ f(x) มา ว่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งจงหาข้อที่หนึ่งย่อยครับให้หา f ศูนย์ในที่นี้เอาศูนย์ไปแทนทุกที่ที่เป็น x ก็สองคูณศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่ง ข้อที่สองย่อยครับให้หา f เลยครับ f ลบห้าถูกไหมครับ นั่นคือแทน x ด้วยอะไรครับทุกๆที่ที่เป็น x แทนด้วยลบห้าก็สองคูณลบห้าบวกอะไรครับบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบเก้าข้อที่สามครับ ให้หา f ของ สาม เอ็กซ์ ลบสอง นั่นคือทุกทุกที่ที่เป็น x แทนด้วยอะไรครับ สาม เอ็กซ์ ลบสองก็คือสองคูณด้วยเปลี่ยน x เป็น สาม เอ็กซ์ ลบสอง แล้วก็บวกหนึ่งเท่ากับครับ หก x ลบอะไรครับลบสี่บวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ หก x ลบสาม ข้อที่สี่ครับให้หาอะไรครับ f สี่เหลี่ยมนั่นคือแทน x ด้วยสี่เหลี่ยมทุกๆที่ที่เป็น x ถูกไหมครับงั้นทุกที่ที่เป็น x แทนด้วยสี่เหลี่ยมก็กลายเป็นสองสี่เหลี่ยมบวกหนึ่งตอบครับ โอเคไหมคะโอเคนะคะกรณีนี้บ้างครับ ในกรณีที่เขากำหนดให้มาว่า f สี่ x ลบสอง ให้มาเป็น สี่ x ลบสองนะครับไม่ใช่ fx นะ ถ้า f ของ สี่ x ลบสองเขาบอกว่าเท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง ถ้าเขาถามว่า f หนึ่ง เท่ากับเท่าใด เออ วิธีการ ก่อนวิธีการเอาตีความหมายก่อน ถ้าเขาบอกว่า f สี่ x ลบสองเท่ากับ สอง x บวกหนึ่งเขาถาม f หนึ่งแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าทุกทุกที่ที่เป็นอะไรครับทุกที่ที่ที่เป็น สี่ x ลบสองเอาไปแทนด้วยอะไรครับแทนด้วยหนึ่ง พูดง่ายๆคือแทน สี่ x ลบสองด้วยหนึ่งนั่นเอง โอเคนะ ไม่ใช่แทน x ด้วยหนึ่งนะครับในที่นี้คือต้องแทน สี่ x ลบสองด้วยหนึ่งตรงนี้โอเคไหมครับ โอเคนะ มันจะมีวิธีดำเนินการอยู่สองวิธีใหญ่ๆครับ มีวิธีดำเนินการอยู่สองวิธีใหญ่ๆคือวิธีที่หนึ่งคือเปลี่ยนรูป ในที่นี้เขาให้ f ของ สี่ x ลบสอง มาว่าเท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง ถ้าเราจะแทน สี่ x ลบสอง ด้วยหนึ่งในทางขวามีรูป สี่ x ลบสอง หรือยังยัง ถ้าเราจะพยายามแทน สี่ x ลบสอง ด้วยหนึ่งรู้ไหมครับว่า สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ เออหมื่นเว้ย อาจารย์แล้วทางขวามันไม่มี สี่ x ลบสอง ให้แทนเป็นหนึ่งแล้วผมจะแทนยังไงงั้นอย่างที่หนึ่งคือเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง อย่างที่สองครับคือ การหาค่า x อย่างที่สองคือหาค่า x ขณะที่อะไรครับขณะที่แทน สี่ x ลบสอง ด้วยหนึ่งนั่นคือขณะที่ สี่ x ลบสอง เท่ากับหนึ่งนั่นเอง อย่างนี้คือการแก้สมการธรรมดา มาดูทั้งสองแบบ นะครับมาดูทั้งสองแบบ มาดูแบบที่หนึ่งก่อน ดูแบบที่หนึ่ง f ของ สี่ x ลบสอง เท่ากับเท่าไหร่นะครับเท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง ในวิธีแรกนั้นจะใช้วิธีการเปลี่ยนรูปทางขวาให้เป็น สี่ x ลบสอง ขึ้นมางั้นครูก้องก็บรรเลงละเท่ากับมาก่อนนะเป็น สี่ x เป็น สี่ x ลบ ตั้งขึ้นมาเป็น สี่ x ลบสอง ก่อนโว้ยพื้นที่ไม่พอเดี๋ยวย่อ เลื่อนนี้มานิดนึง เดี๋ยวแสดงให้ดูทั้งสองแบบครับชอบแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับ เอา f สี่ x ลบสองเท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง การเปลี่ยนรูปนั้นจะทำให้ทางขวาเกิดรูป สี่ x ลบสอง ขึ้นมาครูก้องก็ลักไก่เขียน สี่ x ลบสอง ขึ้นมารอก่อนเพื่อให้มันมี แล้วครูก้องค่อยดูการดำเนินการว่าทำยังไงให้เกิด สอง x บวกหนึ่ง ทำยังไงให้ สี่ x เกิดเป็น สอง x ครับต้องคูณสองถูกไหม ไอ้คูณหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับ ลองกระจายหนึ่งส่วนสองเข้าไปได้เป็นเท่าไหร่ครับ สอง x ครูก้องทดนะครูก้องขอทด ทดครูก้องเป็นสีเขียวปีนะเอา ทดเข้าไปหนึ่งส่วนสองคูณ สี่ x ได้อะไรครับ สอง x ตรงกันยัง สอง x กับ สอง x ตรงกันแล้วนะเอา เอาหนึ่งส่วนสองกระจายเข้าไปลบสองครับได้เป็นอะไรครับ ลบหนึ่ง เฮ้ยลบหนึ่งกับบวกหนึ่งตรงกันไหมไม่ตรงอะทำยังไงให้ลบหนึ่งกลายเป็นบวกหนึ่งได้ครับ เพราะครูก้องดึงเท่ากับมาดิงั้นมันต้องได้บวกหนึ่งแต่ตรงนี้ คูณเข้าไปแล้วได้ลบหนึ่งครูก้องก็บวกอะไรเพิ่มเข้าไป บวก อะไรครับ บวกสองเลยถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะลบหนึ่งบวกกับอีกอะไรครับทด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  ก็บวกสอง มันเท่ากับอะไรครับ สอง x บวกหนึ่งหรือยังเท่าแล้วเห็นไหมครับ งั้นข้างบนกับข้างล่างเท่ากันแล้วนะ งั้นได้หรือยัง ได้แล้วนั้นกระบวนการนี้เรียกว่าการเปลี่ยน สอง x บวกหนึ่ง ให้อยู่ในรูปของ สี่ x ลบสอง งั้นด้วยวิธีการนี้ถ้าครูก้องหาโจทย์ให้หาอะไรครับ เอฟ หนึ่ง ในที่นี้ครูก้องแทนอะไรครับ สี่ x ลบสอง ด้วยหนึ่ง งั้นครูก้องก็แทน สี่ x ลบสอง ด้วยหนึ่ง ได้เลยครับนั่นกลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่ง แทน สี่ x ลบสอง ด้วยหนึ่งแล้วบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ครับแต่ที่นี้คือหนึ่งส่วนสองบวกสองคือ ห้าส่วนสอง โอเคไหม นี่คือวิธีแรกเรียกว่าเทคนิคการเปลี่ยนรูป โอเค มาลองดูอีกเทคนิคหนึ่งครับ เทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิคการหาค่าอะไรครับเทคนิคที่สองเทคนิคที่สอง เทคนิคที่สองคือการหาค่า x ขณะ สี่ x ลบสอง เท่ากับหนึ่งเฮ้ยทำไม สี่ x ลบสอง เท่ากับหนึ่งล่ะเอาก็เพราะจะฉันเพราะฉันจะแทน สี่ x ลบสอง ด้วยหนึ่งงั้นก็ตีความว่าเฮ้ยตอนที่แทน สี่ x ลบสอง ด้วยหนึ่ง สี่ x ลบสอง มันเป็นหนึ่งโอเคไหมครับงั้น สี่ x ลบสอง เป็นหนึ่งได้หรือยังครับว่า x เท่ากับเท่าไหร่ ย้ายลบสองมาฝั่งนี้กลายเป็นบวกสองกลายเป็นสามหารสี่กลายเป็นสามส่วนสี่ ได้แล้วนั่นคือขณะที่ สี่ x ลบสอง เท่ากับหนึ่ง x เท่ากับสามส่วนสี่ ก็เอา x ไปแทนเลยเออถูกไหม งั้นตอนที่ สี่ x ลบสอง เป็นหนึ่งก็คือการหา เอฟ หนึ่ง อ่ะในที่นี้คือแทน สี่ x ลบสอง ด้วยหนึ่งขณะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่ครับสามส่วนสี่ สองคูณ x x เป็นเท่าไหร่ครับสามส่วนสี่ แล้วก็บวกหนึ่งงั้นเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัดซิ ได้เป็นสองได้เป็นสามส่วนสองบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าส่วนสองออกมาเท่ากันไหม เท่ากัน ได้แล้ว ชอบวิธีไหนเอาวิธีนั้นนะครับไม่บังคับนะครับไม่บังคับเอาเชิญเลคเชอร์ครับ